สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของการปฏิวัติอุตสาหกรรมกันดีกว่าครับ หลังจากที่โอ้โหทุกคลิปที่ได้ทำกันผ่านมาเลยเนี่ย เรามักจะเห็นเรื่องราวเป็นแบบเรื่องราวสงครามเรื่องราวอาวุธซะมากกว่าถูกไหมแต่เรียกได้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับในห้วงประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติเนี่ยก็ยังมีอีกเหตุการณ์สำคัญหนึ่งนะครับผมที่เป็นจุดสำคัญในการเปลี่ยนแปลงโลกเป็นอย่างมากเลย นั่นก็คือการปฏิวัติอุตสาหกรรมนี่แหละครับผมเรียกได้ว่าเปลี่ยนจากโลกนะครับผมที่ผู้คนเนี่ยทำไร่ทำนา ให้กลายเป็นเมืองที่ใหญ่ได้ครับผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจไม่แพ้เรื่องราวของสงครามเลย เรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับผมเราไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่าครับการปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับผมเริ่มต้นขึ้นในประเทศอังกฤษนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นแหล่งแห่งอำนาจ เป็นแหล่งแห่งความเจริญในยุคนั้นเลยถูกไหมแล้วพออังกฤษเนี่ยได้ปฏิวัติอุตสาหกรรมแล้วครับประเทศอื่นๆที่เป็นมหาอำนาจเนี่ยก็เริ่มที่จะเอาไอเดียของอังกฤษเนี่ยไปใช้แล้วก็พัฒนาประเทศตัวเองขึ้นมานะครับก็เรียกได้ว่าลามกันไปเป็นเหมือนไฟลามทุ่งเลยนะครับผมและโลกของเราเนี่ยก็เข้าสู่ชุมชนเมืองอย่างรวดเร็วนะครับในคำว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับผมถูกใช้ครั้งแรกโดยคนไทยนะครับเพราะว่ามันเป็นภาษาไทยครับคนอื่นเนี่ยไม่รู้ภาษาไทยก็ใช้ไม่ได้ถูกไหมทุยไม่ใช่นะครับผมคำว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับผมในภาษาอังกฤษเราจะเรียกกันว่า Industrial Revolution นะครับถูกใช้ครั้งแรกเนี่ยโดยนักเขียนชาวฝรั่งเศสนะครับผมแต่ถูกทำให้มันโด่งดังไปทั่วโลกเลยนะครับผมโดยนักประวัติศาสตร์ด้านเศรษฐศาสตร์ชาวอังกฤษที่มีชื่อว่าอาร์โนทอยบีนะครับเริ่มแรกเลยเนี่ยเราต้องพูดกันถึงเรื่องราวของการปฏิวัติวงการเกษตรก่อนนะครับผมปฏิวัติการทำเกษตรกรเนี่ยครับในช่วงกลางศตวรรษที่ 18 นะครับผมถึงช่วงกลางศตวรรษที่ 19 เนี่ยด้วยความที่ว่ามนุษย์เราเริ่มประดิษฐ์อุปกรณ์เริ่มประดิษฐ์เครื่องทุ่นแรงเริ่มประดิษฐ์เครื่องจักรได้แล้วเนี่ยนะครับก็ทำให้การเกษตรเนี่ยมันง่ายขึ้นเป็นอย่างมากเลยจากต้องใช้วัวไถนาเนี่ยเริ่มมีอุปกรณ์เริ่มมีรถไถอะไรแล้วนะครับผมก็ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยมันเพิ่มขึ้นในปริมาณที่มหาศาลมากๆเลยนะครับแล้วพอผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยมากขึ้นมันหมายความว่าอะไรครับผมหมายความว่าอาหารก็มากขึ้นยังไงเลยครับผมแล้วก็จำนวนคนที่ทำงานเนี่ยก็น้อยลงทำให้พื้นที่ไร่นาอะไรต่างๆเนี่ยจากที่โอ้โหกว้างขวางมากๆเลยเนี่ยก็เริ่มที่จะเหมือนลดลงนะครับผมเพราะว่าเราสามารถทำ production ทำจำนวนมากๆออกมา ในพื้นที่ที่เล็กลง แล้วก็ในเวลาที่สั้นขึ้นได้ครับก็เรียกได้ว่าโอ้คนก็สบายกันใหญ่เลยนะครับผมแล้วพอเฮ้ยเรามีอาหารดีอิ่มท้องแล้วเนี่ยคนก็เริ่มที่จะก่อร่างสร้างตัวสร้างเมืองขึ้นมานะครับผมก็ย้ายเข้ามาอยู่กันในเมืองใหญ่นะครับเมืองเนี่ยก็ใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมทำให้มีประชากรเนี่ยนะครับเข้ามาเป็นส่วนร่วมกับการปฏิวัติอุตสาหกรรมได้อย่างเต็มที่นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในแกนหลักสำคัญเลยนะครับแล้วต่อจากนั้นเองนะครับผมกลไกสำคัญเลยเนี่ยที่ทำให้เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมขึ้นมาได้เนี่ยนะครับก็คือเครื่องจักรไอน้ำนะครับผมการคิดค้นเครื่องจักรไอน้ำขึ้นมาเนี่ยที่ใช้เหล็กแล้วก็ถ่านหินในการสร้างแล้วก็ใช้มันเป็นพลังงานนะครับผมได้เปลี่ยนแปลง เมืองไปตลอดกาลเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการที่เกิดโรงงานขึ้นนะครับแล้วก็ผลิตสิ่งของต่างๆเนี่ยนอกจากทางเกษตรจะผลิตของได้มากแล้วถูกปะมีโรงงานเนี่ยเครื่องใช้อะไรต่างๆก็ผลิตได้อย่างรวดเร็วนะครับผมเสื้อผ้าเนี่ยผลิตได้ในปริมาณมหาศาลมากๆท่านผู้ชมคิดดูสมัยก่อนอย่างเงี้ยนะครับผมเราจะทำถ้วยถ้วยหนึ่งเนี่ยโอ้ยคนต้องมานั่งทำแบบคนเดียวอ่ะเป็น handmade ทีละคนทีละคนหรือว่าเราจะทำเสื้อผ้าเนี่ยนะครับผมต้องมานั่งถักทอผ้าทีละนิดทีละหน่อยพอมันเป็นโรงงานอ่ะมันปาบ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 โอ้โหเครื่องจักรปริ้นออกมาทำออกมาอย่างรวดเร็วนะครับผมเรียกได้ว่ากำลังการผลิตเร็วขึ้น10เท่า100เท่าเลยนะครับผมก็ทำให้อังกฤษเนี่ยยิ่งเจริญไปอีกนะครับผมแล้วก็ไอ้เครื่องจักรไอน้ำเนี่ยก็ถูกเอามาใช้นอกจากในโรงงานนะครับผมมีการใช้ในรถไฟนะครับใช้ในเรือนะครับผมก็การเดินทางก็ง่ายขึ้นอีกนะครับทำให้อังกฤษเนี่ยนะครับผมเจริญขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆนะครับผมกลายเป็นว่าแบบเหมือนติดจรวดนะครับผมกด EXP คูณ10เข้าไปเลยนะครับทำให้เมืองเนี่ยแซงหน้าทุกคนบนโลกเลยนะครับผมคือเป็นเบอร์หนึ่งอ่ะพูดตรงๆและเราลองมาดูข้อมูลนี้กันดีกว่านะครับผมเป็นสถิติจำนวนประชากรที่ย้ายจากในไร่ในนาเนี่ยนะครับมาอาศัยอยู่ในเมืองในเกาะอังกฤษนะครับผมในช่วงปี 1750 นะครับปี 1750 เนี่ยมีคนแค่ประมาณ 15% ของเกาะอังกฤษเท่านั้นที่อยู่ในเขตเมืองนะครับผมแต่พอมาในปี 1850 นะครับจาก 15% เนี่ยพุ่งขึ้นมานะครับผมเป็น 50% เลยและภายในปี 1900 เนี่ยนะครับผมจาก 50% ก็ก้าวกระโดดนะครับผมเป็น 85% เลยทำให้เมืองเนี่ยมันใหญ่ขึ้นมากๆลอนดอนเนี่ยนะครับผมมีประชากรอยู่ประมาณ 4,500,000 คนกลาสโกว์มีประชากรอยู่ประมาณ 760,000 คนลิเวอร์พูลมีประชากรอยู่ประมาณ 685,000 คนแมนเชสเตอร์และเบิร์มิงแฮมเนี่ยนะครับผมก็มีประมาณ 500,000 คนก็เรียกได้ว่าโอ้โหมันยิ่งใหญ่มากๆนะครับผมการที่บอกว่ามีเมืองมีคนอยู่เป็นล้านหรือว่าเกือบล้านคนเนี่ยในยุคนั้นน่ะคือมันแบบยิ่งใหญ่อลังการสุดๆเลยแต่ความยิ่งใหญ่อลังการนี้เนี่ยก็ไม่ได้จะดีเสมอไปนะครับผมเพราะว่าการที่มีโรงงานเยอะๆเนี่ยนะครับผมมันทำให้เกิดมลพิษอะไรต่างๆมากมายเลยครับแล้วสมัยก่อนเองอ่ะมันก็ยังไม่ได้มีการควบคุมนะครับผมเขาก็อยากสร้างโรงงานอยากสร้าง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 ให้มันเยอะที่สุดถูกไหมเลยครับผมก็เรียกได้ว่าในตอนนั้นอากาศเนี่ยก็เป็นมลพิษนะครับผมด้วยความที่คนเยอะไปเนี่ยมันก็แออัดหนาแน่นมากๆแล้วก็มีการจัดการความสะอาดที่ไม่ดีนะครับผมเมืองก็สกปรกไม่ค่อยน่าอยู่สักเท่าไหร่เลยแต่ก็แลกมาด้วยความเจริญที่มันเร็วเกินอ่ะคือเรียกได้ว่ามันคือเจริญเร็วเกินความแบบประพฤติหรือว่ากฎหมายที่จะคอยดูแลควบคุมคนนะครับผมเทคโนโลยีมันมาเร็วเกินนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจเลยแต่ต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมเรื่องราวที่น่าสนใจก็คือสาเหตุที่เขาวิเคราะห์กันมาว่าทำไมอังกฤษเนี่ยถึงได้เป็นผู้นำเรื่องการปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับผมก็มีคนตั้งทฤษฎีมาหลายอย่างนะก็คือหนึ่งเลยครับอังกฤษเนี่ยเป็นเกาะนะครับผมต่างจากประเทศอื่นๆในยุโรปนะครับอังกฤษเองเนี่ยสามารถมีทะเลเป็นเครื่องป้องกันอยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นนะครับผมก็สามารถเอางบประมาณอะไรต่างๆเนี่ยมาพัฒนากับเรื่องราวการปฏิวัติอุตสาหกรรมได้ในเวลาที่ประเทศอื่นๆใน ทวีปหลักในดินแดนหลักของยุโรปเนี่ยนะครับผมต้องเอาทหารเนี่ยมาเตรียมไว้ต้องเตรียมการป้องกันอยู่ตลอดนะครับผมเพราะช่วงนั้นเองเนี่ยมันยังไม่ใช่โลกที่ปลอดสงครามไงมันยังเป็นโลกที่มีแต่สงครามอยู่นะครับผมอังกฤษเองก็ได้เปรียบกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาแล้วก็ในสังคมอังกฤษเองเนี่ยนะครับผมก็มีการสนับสนุนนะครับเรื่องการผลิตสิ่งใหม่ๆการคิดค้นอะไรใหม่ๆมาค่อนข้างจะเยอะเลยทางวิศวกรแล้วก็นักประดิษฐ์เนี่ยนะครับผมถือเป็นอาชีพที่ได้รับการเคารพในสังคมอังกฤษนะครับแล้วก็มีการสนับสนุนเงินทุนเป็นอย่างมากก็ทำให้อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความรวดเร็วนะครับผมในการพัฒนาอุตสาหกรรมในตรงนี้และอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คืออังกฤษเนี่ยนะครับผมมีอาณานิคมอยู่เยอะไงกองเรือของอังกฤษเนี่ยยิ่งใหญ่มากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นการที่อังกฤษเนี่ยนะครับผมนำทรัพยากรจากประเทศอาณานิคมกลับมาเนี่ยก็ช่วยให้อังกฤษอ่ะยิ่งร่ำรวยเข้าไปใหญ่นะครับผมยิ่งมีอำนาจมากยิ่งมีวัตถุดิบที่หลากหลายในการที่จะผลิตสิ่งต่างๆออกมาและต่อจากที่อังกฤษเนี่ยนะครับผมได้เปิดเป็นตัวเปิดเลยอ่ะไปคนแรกเลยนะครับผมนำโด่งเลยถูกไหมประเทศอื่นๆก็ตามมานะครับอย่างที่เราบอกประเทศมหาอำนาจใหญ่ๆในยุคนั้นเนี่ยเยอรมันฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์เบลเยียมหรือแม้แต่อเมริกาเองก็ตามการปฏิวัติอุตสาหกรรมนี้มาติดๆนะครับผมแต่แน่นอนเลยครับตามธรรมชาติของโลกนะครับผมที่1เนี่ยไม่ได้มีอยู่จริงนะครับผมเหนือฟ้าย่อมมีฟ้านะครับผมสัจธรรมของชีวิตเนี่ยที่1อยู่ได้นะครับผมแต่มันก็ไม่คงทนครับสุดท้ายนะครับผมในช่วงปี 1900 เนี่ยอังกฤษก็ได้เสียตำแหน่งแชมป์อันดับ1นะครับผมให้กับสหรัฐอเมริกานั่นเองและนี่ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆนะครับผมของการปฏิวัติอุตสาหกรรมที่เรานำมาเล่าให้กับทุกคนฟังในวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วนะครับผมหากท่านผู้ชมเนี่ยอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ